สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันดาด้านะคะกับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะในรายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะแล้วก็วันนี้คุณเวียร์นะคะก็จะมามินิคอนเสิร์ตนะคะกับชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันกาญจนบุรีนั่นเองค่ะเดี๋ยวให้คุณเวียร์สวัสดีกับชาวจังหวัดกาญจนบุรีนิดนึง
ครับผม สวัสดีครับชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็มาพบปะกับชาวจังหวัดกาญแล้วก็วันนี้ได้มาจัดมินิคอนเสิร์ตแล้วก็ร่วมเล่นเกมกับคนที่นี่ด้วยนะครับก็ดีใจมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับที่โรบินสันครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงให้พี่เวียนะคะฝากผลงานนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ นอกจากเดี๋ยวพี่หล่อแบบหล่อล่ำบึกแล้วนะคะเดี๋ยวให้ยังไงให้พี่เวียฝากผลงานนิดนึงเนาะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับที่ได้ชมมันอยู่ทุกวันจันทร์อังคารก็คือเรื่องเพื่อนแพงนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับก็จะมีละครอีก เรื่องหนึ่งก็คือมรสุมสวาทนะครับคงได้ชมเร็วๆนี้ทางช่อง7ครับผม
หล่อล่ำบึกจริงๆนะคะ วันนี้ดาด้าได้อยู่กับพี่หล่อตัวจริงแล้วเนาะยังไงเดี๋ยวให้พี่เวียนะคะ ฝากชาวจังหวัดกาญจนบุรีให้มาช้อปปิ้งที่โรบินสันนิดนึงนะคะ
ครับผมครับก็สำหรับชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ใครไม่มีอะไรทำนะครับเราก็มาเดินตากแอร์ช้อปปิ้งของสินค้าดีราคาถูกที่โรบินสันกันเยอะนะครับผมถ้าวันไหนโชคดีก็จะเจอพี่เวียด้วยครับ
ไอ้ยะโอ้โห อย่างนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วยังไงดาด้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปฟังพี่เวียร้องเพลงกันดีกว่า บ๊ายบาย
ขอเสียงคนหน้าตาดีจังหวัดกาญจนบุรีหน่อยครับ คืน15 นาที ฉันนั้นแค่อยาก ให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธออาจจะไม่พร้อมจะยอมรักใครจริงสักคน โอกาสดีอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมให้เราสองคนได้มาคุยกัน